จูปา จุ๊บส์ของกินที่ทำให้เด็กอมยิ้มอย่างมีความสุข ถ้าโจทย์คือกินลูกกวาดยังไง ให้ไม่เปื้อนมือ ชื่อที่ผุดขึ้นมาของเด็กในยุค เก้าสิบ คงหนีไม่พ้น ลูกอมเสียบไม้ ชื่อว่าจูปา จุ๊บส์ แล้วเจ้าลูกอมเสียบไม้เนี่ยมาจากไหนไปฟัง ย้อนไปในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ณ บาร์เซโลนา ประเทศสเปน มีบุรุษนามว่าเอนริก เบอร์เนต เขาเป็นลูกจ้างในโรงงานทำแยม โดยโรงงานชื่อว่ากรานจาแอสตูเรีย เขาสังเกตว่าเวลาเด็กๆกินแยมหรือลูกกวาดนั้น มักจะเปื้อนมืออยู่เสมอ เขาจึงคิดว่าต้องมีสักวิธีสิ ที่จะทำให้การกินมีความสุขมากขึ้น โดยที่ไม่เปื้อนมือ ฉับพลันทันใด เขาก็คิดไอเดียการเอาไม้เนี่ยเสียบกับลูกกวาด แล้วจับไม้แทนการจับขนมโดยตรง แต่ปัญหาคือพูดให้ใครฟังก็ไม่มีใครทำ เพราะนึกภาพไม่ออก พูดง่ายๆว่าทำไปทำไม ทำไปจะมีคนซื้อเหรอ เดชะบุญพระคุณช่วย ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด โรงงานประสบปัญหาอย่างหนัก ทำให้เจ้าของโรงงานเนี่ยได้ทิ้งโรงงานแล้วหนีไป และแล้วเจ้าของสัมปทานคนใหม่ก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากคุณเอนริก เบเนต เมื่อครอบครองแล้วไม่รอช้า
Okay.
ทำตามความฝันทันที พร้อมเปลี่ยนชื่อโรงงานใหม่ให้ชื่อว่าจูปา จุ๊บส์ โดยจูปา จุ๊บส์เนี่ยมาจากคำว่าจุปป้าในภาษาสเปน ซึ่งแปลว่าการดูด ก็คือตั้งชื่อโรงงานเนี่ยพร้อมบวกสุดๆ มั่นใจว่าถ้าทำลูกกวาดเสียบไม้สำเร็จ ยังไงก็ต้องชื่อจูปา จุ๊บส์ ชื่ออื่นเป็นไปไม่ได้ และแล้วความพยายามก็ไม่สูญเปล่า เขาผลิตลูกกวาดเสียบไม้ได้สำเร็จ โดยนิยามมันว่ามันคือการอมไปยิ้มไปอย่างมีความสุข เพราะอมนานแค่ไหน เจ้าลูกกวาดก็ละลายช้า เสนอขายราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง เปเซตาสเปน ต่อมาไม่นาน เขาก็เปลี่ยนไม้ที่เสียบเนี่ยเป็นพลาสติกแทน และกลยุทธ์อะไรที่ทำให้เจ้าจูปา จุ๊บส์เนี่ยขายดีไปทั่วโลก เอาไว้เล่าต่อพรุ่งนี้นะ เพราะของดีต้องเล่ายาว